สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องที่ท่านจะฟังต่อไปนี้ คือเรื่องระวังเกิดเป็นเปรต เรื่องราวเหล่านี้ก็จะเกี่ยวข้องกับความเป็นมาของเปรต ระวังเกิดเป็นเปรต เราจะระวังอย่างไร จึงจะไม่ให้เกิดเป็นเปรต ถ้าเราไม่รู้จักเปรต เราก็อาจจะเกิดเป็นเปรตได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังเป็นตอนๆต่อไปนี้ ก็คือเรื่องความเป็นมาของเปรต ว่าเปรตคืออะไร เป็นอย่างไร เป็นอยู่อย่างไร ความเชื่อเรื่องเปรตกับสังคมไทยมีมาช้านานแล้ว ดังเราจะเห็นได้จากคำพูดของคนโบราณ มักจะมีคำว่าเปรตมาเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของเราอยู่เสมอ เช่น เมื่อเห็นใครกินอะไรตะกระตะกราม ก็จะกล่าวว่ากินเหมือนเปรต เมื่อใครผอมโซมีแต่หนังหุ้มกระดูก ก็จะเปรียบเปรยว่าผอมเหมือนเปรต เมื่อได้ยินเสียงร้องกรีดกรีดกรีดเป็นเสียงแหลม ก็จะว่าร้องเหมือนเปรต หรือเสียงเหมือนเปรต ใครมีรูปร่างผอมสูง ก็มักจะเปรียบว่าสูงเหมือนเปรต ถ้าใครมารบกวนขอส่วนแบ่งในสิ่งที่เราได้มา โดยไม่มีส่วนช่วยเหลือใดๆนั้น ก็มักจะพูดว่าเหมือนเปรตมาขอส่วนบุญ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าความเชื่อเรื่องเปรตได้เข้ามาอยู่ในความรู้สึกและจิตใจของคนไทยมีมาช้านาน ดังกล่าวข้างต้น คนไทยเราจึงใกล้ชิดกับเปรตทางความคิดทางความรู้สึก ทั้งๆที่ไม่เคยมีใครเห็นเปรตจริงๆมาก่อนเลย อย่างไรก็ตาม คนไทยได้ยอมรับนับถือศาสนาพุทธมาแต่ครั้งบรรพชน จนกระทั่งกลายมาเป็นศาสนาประจำชาติไทยในปัจจุบัน ได้มีคัมภีร์เก่าแก่อยู่เรื่องหนึ่ง คือหนังสือไตรภูมิพระร่วง ก็ได้กล่าวถึงเรื่องเปรตไว้ชัดเจนมาก ดังนั้นเรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังเป็นตอนๆต่อจากนี้ไป ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเปรตว่าเปรตคืออะไร มีรูปร่างลักษณะอย่างไร อยู่ที่ไหน และใครที่มีสิทธิ์ที่จะเกิดไปเป็นเปรตบ้าง ทำอย่างไร จึงจะได้เกิดเป็นเปรตหรือไม่เกิดเป็นเปรต ถ้าสนใจเชิญกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้นำมาพูดให้ท่านได้ฟังเป็นตอนๆต่อเนื่องกันไป พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ